ครับ ผมไปด้วยนะครับ รอผม เอาไม่รออีก สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม DDT FC อีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมาดูคลิปที่เก่าของนักยูทูบเบอร์ชื่อดังนะครับทุกคนนะ ก็ก่อนจะไปดูคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กับผมด้วยนะทุกคนกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งด้วยนะครับ เวลาผมทำคลิปใหม่ๆนะครับ จะได้แจ้งเตือนนะทุกคนนะ เดี๋ยวช่องแรกผมจะไปดูช่องของ My Mate Nate เลยนะทุกคนนะ ซึ่งออกมาพอดีแล้ว My Mate Nate เขาก็ถึง 9 ล้านซับแล้วนะทุกคนนะ ซึ่งก็อย่าลืมไปกดติดตามเขาเลยนะ เขาก็คือคนที่ผมชอบดูมากๆเลย ผมดูตั้งแต่เขาตอนที่ผมได้โทรศัพท์อ่ะทุกคน แต่ผมได้โทรศัพท์เครื่องที่2นะ ผมก็ดูเขามาเลยนะทุกคนนะ ซึ่งเดี๋ยวเราไปดูคลิปที่เก่าที่สุดของเขากันเลยนะทุกคนนะ ก็จะเป็นยังไงฮะทุกคนนะ นี่คือคลิปแรกที่เขาได้ลงนะทุกคนนะ คือคลิปชื่อว่าคลิปว่าฝรั่งแกล้งคนลาวนะครับ แต่เขาเขียนแบบยังไม่ใช่แบบไทยมากๆครับ เขาเขียนแบบเป็นแบบลาวๆนะแบบบ่แม่นเจ้านะบ่แม่นเจ้าคือแบบไม่ใช่เธอนะ ประมาณนี้นะทุกคนนะ ก็เดี๋ยวเราเข้าไปเลยนะ อันนี้คือคลิปของเขานะ เดี๋ยวผมขอพ่นเสียงลงนิดนึงนะทุกคน มันจะแบบดังเกินไปนะทุกคนนะ คือแบบมันดังแล้วมันจะไม่ได้ยินเสียงนะทุกคนนะ ไม่ได้ยินเสียงผมนะทุกคนนะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะ
สบายดี
สวัสดี อันนี้คือแบบสวัสดี นี่ฮะ แต่ไม่ใช่ฮะทุกคน คลิปแรกซึ่งพี่เนทก็แกล้งนะ นี่ฮะพี่เนท ดูฮะ พี่ไมเมเนทแบบหน้าแบบเด็กมากเลยนะทุกคนนะ หน้าเหมือนยังเด็กอยู่เลยประมาณ 20 ประมาณนั้นแหละนะทุกคนเนาะ ซึ่งถ้าผมเดาไม่ผิดนะทุกคนนะ เดี๋ยวเราไปดูเลย
วิดีโอนี้เอิ้นว่าบ่แม่นเจ้า
บ่แม่นเจ้า นี่ฮะแท็กแล้วครับ My Mate Nate บ่แม่นเจ้านะทุกคน นี่ฮะ มาสบายดีแบบสวัสดี แท็กไม่ใช่ฮะ โอ้โห My Mate Nate ครับ
สบายดี
คลิปแรกก็กวนแล้วทุกคน ซึ่งไม่มีใครทำได้เหมือนพี่เขานะ คลิปแรกนะแบบไปแบบนี้เลยนะทุกคนนะ นี่ฮะ โอ้โห very good ก็ดูแค่นี้นะทุกคนนะ เดี๋ยวเราไปดูช่องต่อไปเลยนะทุกคนนะ กดไลค์กับผมด้วยนะทุกคนนะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะทุกคนนะ ก็เดี๋ยวเราไปดูช่องต่อไปเลยนะทุกคนนะ ก็เดี๋ยวผมจะรอเอาช่องอานันต์เป็ดนะทุกคนนะ ดูช่องพี่อานันต์เป็ดนะทุกคนนะ คือพี่เป็ดนั่นแหละไอแม่ย้อยนะ ซึ่งเขาชอบพูดมากแล้วไอแม่ย้อยเนี่ยครับทุกคนนะ ซึ่งอย่าลืมไปกดให้เขาด้วยนะ เขาก็จะถึง3 ล้านซับแล้วนะทุกคนนะ ก็คลิปที่เก่าที่สุดของเขาก็คือคลิปนี้เลยนะทุกคนนะ ซึ่งเกี่ยวกับวัยรุ่นนะทุกคน อันนี้คือแบบพี่เน็ต ไม่ใช่พี่เน็ตดิครับ พี่เป็ดนะ พี่เป็ดยังแบบ ยังไม่ใช่ ตัวตลกนะทุกคนนะพี่เป็ดยังไม่ใช่ตัวตลกนะทุกคนนะ เดี๋ยวเราไปดูตอนที่เขาตลกกันเลยนะทุกคนนะ นี่ฮะคลิปต่อมาเลยนะทุกคนนะ นี่ฮะเขาเริ่มตลกแล้วมับผม
ส่งซิกไรเฮ้ยส่งซิกไรผมไม่ใช่สายผมไม่ใช่สาย
ผมไม่ได้สายฮะผมไม่ได้สาย
ผมไม่ใช่สายพี่
ครับ ดีมากดีมากอันนี้คือพี่เป็ดนะทุกคนนะเดี๋ยวเราไปดูช่องต่อไปแล้วอันนี้คือช่องของ พี่เป็ดนะอนันต์เป็ดนะทุกคนนะ ไอแม่ย้อยนะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูช่องของต่อไปคือเราไปดูช่องของเคียวเทโอป้าเลยนะทุกคนนะซึ่งว่าคลิปแรกของเขาจะเป็นคลิปแบบไหนนะเขาก็จะถึง5ล้าน subscribe แล้วอย่าลืมไปกดให้กับเขานะทุกคนนะเดี๋ยวเราไปดูช่องเขากันเลยนะทุกคนนะ ซึ่งเหลือแค่อีก1,000คนติดตามเขาก็จะถึง5ล้าน sub แล้วนะทุกคนนะช่วยๆนะทุกคนนะ อันนี้ก็คือแบบคลิปที่เก่าที่สุดของเขาผมไปดูเลยนะทุกคนนะก็คือแบบเกาหลีเต้นใส่โย่นะทุกคนนะและนั่นก็คือเคียวเทโอป้าอะไรสักอย่างนะ อะไรจะมีสตรีทุยพูดอะไรเนี่ย นี่ฮะเดี๋ยวผมก็ได้ตัดมาที่ตอนที่เขาเต้นแล้วนี่ฮะ โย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  กูจะเต้นตามเขาทำไมเนี่ยแค่นี้แหละครับทุกคนน่าจะเห็นพี่ซีนนะหรือว่าเคียวเทโอป้านะทุกคนนะ ก็ประมาณนี้แหละ นี่อันนี้คือแบบ เนี่ย คลิปแกล้งแล้วใช่ไหมครับ ไอเสีย ทาซิน เกาหลีนี่ อันนี้เขาเปลี่ยนชื่อเป็นเคียวเทโอป้าแล้ว อันนี้ก็คือคลิปแกล้งเหมือนกันนะทุกคนนะ ซึ่งไปแกล้งใน ส่วนสาธารณะนะทุกคนนะ แค่นี้แหละครับทุกคนเดี๋ยวเราไปดูช่องต่อไปแล้วครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะทุกคนนะ ช่องต่อไปเราจะเอาเป็นช่องของ บี้เดอะสกานะทุกคนนะไปดูช่องพี่บี้เดอะสกานะพี่บี้นะ คือพี่บี้มี ผู้ติดตาม11ล้าน subscribe แล้วนะทุกคนนะ11ล้าน1 11ล้านนะ แล้วนะครับ11ล้าน subscribe แล้วนะทุกคนนะ11ล้าน1แสน subscribe หรือเปล่านะผมก็ไม่รู้นะถ้าพูดผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะทุกคนนะ เนี่ยเราก็ไปดู คลิปที่เก่าที่สุดของเขา คือคลิปประมาณไหนนะทุกคนนะ
Okay.
นี่ฮะโอ้12ปีที่แล้วอะทุกคน เป็นกับการร้องเพลง นี่ฮะงานสนามนะทุกคนนะ ซึ่งจะเป็นอย่างไรฮะเราไปดูกันเลยฮะ เพลงมาแล้วครับเพลงมาแล้ว ไม่ต้องเต้นอีกครับกูต้องนั่งดีๆไม่ใช่มาเต้นนะทุกคน มาแล้ว เดี๋ยวตอนร้องเลย ไม่รู้ทุกคนอาจจะได้ยินหรือเปล่านะทุกคนนะ นี่พี่บี้นะทุกคน นี่ฮะ หน้าเหมือนพี่บี้เลยนะตอนนี้ นี่ฮะ คือแบบพี่บี้ไม่ค่อยแตกต่างนะทุกคน พี่บี้ไม่ค่อยแตกต่างนะทุกคนนะ ไม่เหมือนกับพี่เนทนะทุกคนนะไม่เหมือนพี่เนทแล้วก็ พี่ซีมก็ไม่ค่อยแตกต่างครับพี่เคียวเทลป้าไม่ค่อยแตกต่างนะทุกคนนะ เนาะเดี๋ยวเราคุณอานันต์เป็ดก็ไม่ค่อยแตกต่างนะ แต่พี่เนทเนี่ยครับแตกต่างเยอะมากครับพี่เนท ดูเดี๋ยวเราไปดูช่องต่อไปเลยนะทุกคนนะ อย่าพึ่งเดี๋ยวลองดูแบบ ให้เห็นแบบหน้าตาเขาเลย นี่คือหน้าตาพี่บี้นะทุกคนนะ ก็จะประมาณนี้นะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูช่องต่อไป ช่องต่อไปนะเดี๋ยวเราจะดูช่องของ อันดับหนึ่งนะทุกคนเก๋ไก่สไลเดอร์นะทุกคน นี่ฮะผมก็ ไปดูช่องเก๋ไก่สไลเดอร์อะคลิปวิดีโอที่เก่าที่สุดนะครับทุกคนนะ ก็เดี๋ยวเราชื่อคลิปว่า ว้าว อะไรประมาณนั้นแหละทุกคนดูไป เนี่ย อันนี้แบบสไปร์ยังแบบดีดกีตาร์แบบรอก่อนนะแล้วก็เก๋บอกน่าจะประมาณแบบเปิดแล้วเปิดแล้วประมาณนั้นนะ ทุกคน ซึ่งอันนี้คือหน้าตาของสไปร์ก็เหมือนเดิมนะแต่ว่าเด็ก หน้าเด็กนิดนึงนะครับทุกคนนะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย มาแล้วนะมาแล้ว นี่ฮะอันนี้ก็คือเก๋ไก่สไลเดอร์นะทุกคนกับสไปร์ นี่ฮะนี่ฮะ
เข้าไป บีบน้ำตาแล้วบีบมือฉันขอร้องเห็นใจ เธอขอโทษ นั้นที่เคย
นี่ฮะร้องเพลงแล้วครับร้องเพลงแล้ว
ที่ยกโทษให้เธอได้ไหม
ดูแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเราไปดูคลิปต่อไปเลย คลิปต่อไปก็น่าลองดูคลิปนี้นะทุกคนนะลองดูคลิปนี้ว่าจะเป็นยังไงนะทุกคน แล้วก็นี่ฮะ
แน่นอน รถดินนะจ๊ะ
โคตรน่ารักเลยนะพี่เก๋ไก่ฮะ นี่ฮะ
รถดินนะคะไม่ขายของ
นี่ฮะหน้าตาก็จะประมาณนี้เลยนะทุกคนนะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่เจ
เดี๋ยวเราไปดูช่องต่อไปกันเลยนะทุกคนนะ เมื่อกี้ก็ได้ยินเสียงหมานิดนึงก็ต้องขออภัยด้วยนะทุกคนนะ เดี๋ยวผมจะลองดูช่องของไมเมสวนนะทุกคนนะ หน้า ไมเมสวน นี่ฮะ ช่องเขาก็2 ล้าน sub แล้วนะทุกคนนะ2 ล้าน sub 350,000นะทุกคนนะก็เยอะเลยทีเดียวนะทุกคนนะเดี๋ยวเราไปดูคลิปที่เก่าที่สุดของเขาเลยนะทุกคนนะก็คือคลิปชื่อว่าเล่นยาง ตอนเด็กนะทุกคนนะ นี่ฮะนี่ฮะนี่ฮะอันนี้น่าจะยังแบบยังไม่เห็นพี่ ไมเมสวนยังไม่เห็น พี่ไมเมสวนนะเดี๋ยวเราไปดู อันที่เห็นพี่ไมเมสวนนี่ครับคลิปนี้เลย เนี่ย ครับ ครับ ผมไปด้วยนะครับ รอผม
ไม่รอเลย
เอาไม่รออีก ไม่ใช่ละ ผมมั่วแล้วทุกคน ขอโทษด้วยนะทุกคน เนี่ยไปแล้วครับตอนนี้ แม่งไปแล้วครับ ตอนนี้ขี่รถไปแล้วนี่ฮะ นี่ฮะชมวิวแบบขั้นเทพเลยนะไม่อยู่ข้างหน้าด้วยนะทุกคนนะ นี่ฮะ โคตรสวยเลยนะ โอ้อยากนอนแล้วทุกคน ก็หน้าตาก็จะประมาณนี้เลยนะทุกคนนะ ก็เราลองไปดูนะครับ ที่ช่องของไมเมสวนนะทุกคนนะ ก็อย่าลืมไปกดติดตามให้กับเขาด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบเพียงแค่นี้ครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์นะฮะแล้วก็กดติดตามแล้วก็อย่าลืมนะครับ กดปุ่มกระดิ่งนะครับ ทุกคนเวลาผมทำคลิปใหม่ๆ จะได้แจ้งเตือนนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ด้วยครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับบ๊ายบาย